น๊อป ณภัทร ทวีสิน ลูกชายคนโตของเศรษฐา ทวีสิน หล่อเข้มชวนฝัน โปรไฟล์ไม่ธรรมดา นาทีนี้แสงส่องมาที่ครอบครัวเศรษฐา ทวีสิน หลังได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย ก่อนจะมีภาพความน่ารักของครอบครัวทวีสินออกมา แต่ที่ทำให้ชาวเน็ตโดยเฉพาะสาวๆถึงกับหยุดโฟกัสไม่ได้ก็คือ ความหล่อของน๊อป ณภัทร ทวีสิน ทายาทแสนสิริ ลูกชายคนโตของตระกูล ที่นอกจากหน้าตาดีแล้วดีกรีก็ไม่ธรรมดาด้วย ประวัติของน๊อป ณภัทร ทวีสิน เกิดเมื่อ 18 พฤศจิกายน 2539 เป็นลูกชายคนโตของเศรษฐา ทวีสิน จบการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติกรุงเทพบริติช จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ สาขาเศรษฐศาสตร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโทที่ฮาร์วาร์ด บิสเนสสกูล สหรัฐอเมริกา สาขาบริหารธุรกิจ ระหว่างที่เรียนอยู่ต่างประเทศได้หาประสบการณ์ทำงานเป็นพนักงานฝึกหัดที่บริษัททิมเบอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา และบริษัท Google สิงคโปร์ เมื่อจบการศึกษาได้กลับมาร่วมงานกับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโครงการใหม่ รับผิดชอบดูแลโครงการที่อยู่อาศัยระดับลักชัวรี่และซูเปอร์ลักชัวรี่ของแสนสิริ เป็นคนหนุ่มไฟแรงสร้างสรรค์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของแสนสิริให้มีความเติบโตและยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Living Forward ในช่วงหาเสียงนั้น น๊อปก็ไปช่วยคุณพ่อนิด เศรษฐาลงพื้นที่หาเสียงตามจังหวัดต่างๆ แบบไม่กลัวเหนื่อยกลัวลำบากด้วย